บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมสยบจิ้งจอก มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมที่บุกมาเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้สามประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พูดถึงรูปเกมที่เกิดขึ้น ผมภูมิใจในตัวพวกเขา คาแรคเตอร์ที่เราแสดงออกมา วิธีที่เราตอบสนองหลังออกสตาร์ทไม่ดีอีกแล้ว เมื่อเราเสียประตูตั้งแต่ต้นเกม มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดี โดยเฉพาะการเจอทีมแบบเลสเตอร์เพราะพวกเขาจะมีพื้นที่ในแนวรับด้านหลัง กับการที่เราต้องเปิดเกมบุกเพื่อเอาประตูคืน แต่เราดูมั่นใจในการเล่นและสร้างการเคลื่อนที่ที่ดีและทำประตูได้ โดยรวมแล้วเราสมควรเป็นผู้ชนะ การตัดสินใจ rotation นักเตะ มันขึ้นอยู่กับนักเตะที่พร้อมลงเล่น ผมต้องการ rotation นักเตะ และผมต้องการให้โอกาสกับนักเตะบางคน เพราะพวกเขาสมควรได้รับ จากการที่ผมได้เห็นการซ้อมของพวกเขาในทุกวัน พวกเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อต้องนั่งดูคนอื่นลงเล่น คุณสามารถที่จะใช้คำพูดในการกระตุ้นนักเตะ แต่ท้ายที่สุด พวกเขาก็ต้องการลงไปเล่นในสนาม ผมดีใจที่แม้จะทำการเปลี่ยนแปลงทีมมากมาย แต่เราก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ ฟอร์มของวิลเลียน เขาเล่นได้ดี และเราได้เห็นจากการฝึกซ้อมตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา เขาลงไปเปลี่ยนเกมในนัดกับเบนฟิก้า และวันนี้เขาก็ทำได้อีกครั้ง และกับนักเตะซีเนียร์คนอื่นด้วย โอกาสของมาร์ติเนลลี่ เขาต้องทำงานหนักต่อไป แต่สิ่งที่ยากลำบากในการตัดสินใจของเรา เขาเป็นนักเตะที่ช่วยเราได้เยอะ แต่เขาต้องการเวลา เราต้องการหาเกมที่เหมาะสมให้กับเขา ซึ่งจะทำในสิ่งที่เราต้องการในสนาม อาการบาดเจ็บของเอมิล สมิธโร ผมกังวล เพราะเอมิลบอกว่าเขาเล่นต่อไม่ไหว เป็นการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อ เขารู้สึกได้ดีที่จะเล่นต่อ ดังนั้นเราจึงตัดสินใจถอดเขาออก หวังว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บขั้นรุนแรง ได้พักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆก่อนเกมถัดไป มันค่อนข้างแปลก เพราะเราลงเล่นหลายเกมต่อเนื่อง และไม่มีเวลามากนักให้การเตรียมตัว มันเป็นเรื่องดีสำหรับนักเตะบางคนในการฟื้นฟูร่างกาย กับจำนวนเกมที่พวกเขาลงเล่นไป พวกเขาได้พักหายใจบ้าง ก่อนที่จะถึงเบรกทีมชาติรอบต่อไป เราต้องการจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีอีกครั้ง มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลหวังจะได้เห็นวิลเลียนแข้งตัวรุกกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งในเร็วๆนี้ เขาเป็นนักเตะที่ทุกคนชื่นชอบ เพื่อนร่วมทีมชอบเขา และเราล้วนคาดหวังจากเขามากกว่านี้นับตั้งแต่เขามาร่วมทีม แต่ด้วยเหตุผลต่างๆทำให้เขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลงานจากเกมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา จะทำให้เขาได้รับความเชื่อมั่น ว่าเขาคือผู้เล่นที่มีความสำคัญอย่างมาก เขาคือนักเตะที่ผมชื่นชอบ และผมทำอะไรมากมาย เพื่อให้ได้ตัวเขามาร่วมทีม